หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดพิจิตรแล้วแน่นอนพวกเราชาวจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
ค่ะ
นี่เลยหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ ก็พาคุณผู้ชมแล้วก็คุณมายุรีนะคะ กลับมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เขาก็มีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยพากันแห่ไปสักการะองค์พระพุทธชินราชในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ บรรยากาศนะคะที่คุณผู้ชมเห็นก็เป็นบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็พบว่าในช่วงเช้าเนี่ยมีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ เดินทางเข้ามาภายในจังหวัดพิษณุโลกเพื่อทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลตามวัดตามวัดสำคัญต่างๆค่ะ เนื่องในวันหยุดยาวก่อนวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ หรือว่าวัดใหญ่เนี่ยก็พบว่ามีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันจนแน่นวัดเลยทีเดียวนี่ อย่างที่เห็นในภาพนะคะแต่ว่าก็ต้องมีการสวมใส่แมส
คนเยอะจริงๆ อืม ค่ะ
ชาวก็วัดไข้ใช้เจลแอลกอฮอล์เว้นระยะห่างด้วยนะคะเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเข้ากราบสักการะองค์พระพุทธชินราชพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกอย่างที่เห็นนี่เองค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาที่วัดใหญ่หรือว่าวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชเราจะมีทางเข้าออกทางเดียวคุณเพราะว่าเขาจะมีจุดืคัดกรองมีมาตรการเข้มข้นนะคะเดินทางเข้าไปมีการสแกน
ค่ะ อ ม ค่ะ
คิว อาร์ Code มีการนี่นี่ที่บอกเลยว่าจะเป็นจุดทางเข้านะคะจะต้องสแกน
ค่ะ ค่ะ
คิว อาร์ Code จะต้องมีแอลกอฮอล์แล้วเขาก็จะมีสติกเกอร์แปะว่าตรวจคัดกรองเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็สามารถที่จะไป
อ๋อค่ะ
บูชานะคะกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระพุทธชินราชซึ่งบางคนเนี่ยถ้าหากว่าจะมากราบสักการะทางด้านนอกเขาก็ขอความร่วมมือว่าไม่ให้ก้มลงกราบที่พื้นเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงต่างๆถ้าหากว่าเข้าไปในพระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชเช่นเดียวกันขอความร่วมมือไม่ให้กราบที่พื้นแล้วก็จะมีการเว้นระยะห่างจะมีการตีตารางมีช่อง
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือมีช่องไว้
ให้แต่ละคนถูกต้องให้สามารถเข้าไปกราบสักการะได้แล้วก็งดในเรื่องของการยืนถ่ายภาพ
ค่ะ
ทางด้านในพระวิหารเพื่อเป็นการลดความแออัดที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะทางวัดเองมีมาตรการเข้มข้นเลยล่ะคุณในเรื่องของการเดินทางเข้าไป
อื ม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเรื่องของการค้าการขายคุณผู้ชมขายอย่างที่เห็นนะคะก็จะคึกคักด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าทางด้านหลังของพระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชเราก็จะมีในเรื่องของศูนย์การค้าเพื่อที่จะขายของที่ระลึกของดีของจังหวัดพิษณุโลกถ้ามาแล้วต้องไม่พลาดต้องซื้ออะไรกลับไป
นี่ ค่ะ อา อา ใช่ค่ะ ไม่พลาดกล้วยตากดิฉันว่าต้องเป็นกล้วยตากนะคะแล้วก็ของดีของเมืองพิษณุโลกก็คือกล้วยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนาะต้องฝากกันอีกสักครั้งหนึ่งจะเดินทางไปไหนมาไหนในช่วงนี้นะคะ ยังอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ อย่าลืมเลยค่ะ การใส่แมสหน้ากากอนามัยสำคัญมากเว้นระยะห่างแล้วก็ใช้เจลล้างมือนะคะ ดิฉันว่ามันหายเหนื่อยนะคะ คุณ สี่ร้อยสี่สิบเก้า
โอ้โหเห็นภาพเมื่อกี้
ขั้นขึ้นไปแล้วเจอแสงพระอาทิตย์แบบเนี้ย
ถูกต้อง
ถ้ามีโอกาสเราสองคนก็อยากจะไปบ้างเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้ว